ตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเลย อ๋อเกี่ยงถ้วยเกี่ยงกระซ้ำ <laughs> เกี่ยงหม้อเกี่ยงแห้งเนาะ โดย อันนี้ทางแม่ตุ้ยเพิ่นสิจัดผ้าขาวให้ไผอีกจ้านี่
เออ ให้ให้พ่อแค่
อืมให้พ่อแขกเฮา
คนงานเรา
โดย
อืม
ให้พ่อแขกกับคนงาน
เออคนงานเราผู้หนึ่งเราอ่ะ
อื มโดยโดยพี่น้องเลยเนาะ
อืม
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนบ่ายๆเนาะ พอดีว่าทางคนงานเฮาก็ขึ้นมากินข้าวเที่ยงกันเรียบร้อยพี่น้องเลยตอนนี้ก็ กำลังพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่พุ่นแหละเนาะต้นชำซาพุ่นแหละพี่น้องเลยตูบน้อยก็ตอบน้อยพุ่นแหละ อันนี้ก็ เพิ่นกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิได้ อ่าให้พ่อแขกบาดนี้พี่น้องเลยพ่อแขกนี่ <laughs> ย่อไปน้ำลังโมเมนต์ว่าถ่าแล้วจักเนาะ นี่ห่อข้าวห่อน้ำให้เรา เมียเราว่าจะไปชง คือให้ลูกไผ่ไปชงวะ <laughs> คันเมียเราไปชงนั่นเป็นคำเลยบ่เอ้ยโดยเนาะ
แม่ไม่ได้กินใช่ไหมยาปูอยู่หันนะคะ
ทาง อันอาอินเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดให้หมู่กินได้เอากินน้ำล้างมาในเจ้า
นางไงยายเจ้าหันเจ้านี่เด้อดูเด้อ
โดยโดยไปซะพี่น้องเอ้ย โดยโดยกินซาเจ้าเอา
กินแล้ว
กระตุกกระเต็นทางพี่ทางน้องทีมงานเพิ่นกินยังบ่ได้เมียน
อืม
ให้ตุ้ยจัดการ
จัดพูดจัดการเอง
ตุ้ยจัดการเดียวแมงเซอร์สิเอานี่ไปกับข้าวมาให้พ่อแขกเนาะเราก็
อืม อืม
ขึ้นมาเลยลงไปแล้วก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ได้ลาบเป็ดเนาะอันนี้ก็แกงกระดูกเป็ดพี่น้องเอ้ย ได้ก็สมพักพักสมเลยเนาะนี่ก็พักหญ้าขาหุ่นเพิ่นไป ลงไปส่งพ่อแขกแล้วก็ลงไปทำ
น้องเชอ
ทีมงานเพิ่นกำลังพักผ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำอิ่มเลยยัง เพราะว่าทางพ่อน้องนิวเพิ่นเนาะเมื่อกี้นี่ย่อพาข้าวขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยแม่นกินสมคามอยู่บ่ในใด ไปไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะคนที่จะไปส่งข้าวพ่อปู่ก็ได้ อืมใส่เกือบใส่เกือบอ่ะสบายดีป้าลุงก่อน สบายดีโดยไป ไปพ่อพ่อแขกอยู่บ้านสวนพี่น้องเอ้ย ในใดเฮาสิย่อไปในใดบัดนี้ พังลูกทั้งเต้า <laughs> ทั้งลูกทั้งเต้าพุ่นน่ะวันนี้เฮ็ดบ่สอนแม่ได้ เอ้ยสิฮอดพ่อแขกอีกบ่ยันของต่อเพื่องกลางทางพุ่นแหละ บ่ได้กินดอก ใช้พ่อเจ้าได้เฉยๆมาแม่ <laughs> ให้พ่อย่อไปพี่น้องเอ้ยมาน้องเชอก็อยากไปน้ำ ผู้เพิ่นก็อยากไปส่งพ่อปู่เพิ่นด้วยกันได้
โอ้สบายดีเด้อเนาะ
โดย
ไปเอาเข้าไปส่งจุพ่อเพิ่นก่อน
ทางทีมงานเพิ่นสิว่าย่อไปให้เพิ่นอีกรอบนะ อยากไหมลูกมันแดดเลย ไปโอ้
เพิ่นเมื่อยแห้งเนาะ
รุ่นนอนอยู่วะนี่
นอนบาดนี้เนาะเพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อยพี่น้องเลย
โอ้ ย เอาพี่เจ้าสบายดีอะบุญนะ
พักผ่อนหย่อนใจก่อนเด้อทางนี้เด้อ
อ้าวบ่สบายดีอะบุญมาช่าง
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
มาพักผ่อนหย่อนใจกันดีๆรอเนาะ เสื้อไปเสื้อมันพี่น้องเอ้ย ว้าคักอีดี
ไอ้สมบัติเพิ่นไปถมอยู่ทางนี้พี่น้องเลย
แซ่บอ่ะ
เอาอีกอยู่บ่เอาอีกบ่
จนเกลี้ยงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิกอยให้อีกเด้อ
มาก่อนเด้อ พอดีแหละไปส่งข่าวพ่อปู่มันก่อน มาดู
ไปส่งผู้พ่อก่อนเด้อบุตร
เลยว้าสบายเลยทางนี้พี่น้อง โอ้คักอีดี ว้าทางนี้กะ ว้า
นอนอยู่โฮมอยู่โฮมเนาะพักผ่อนถ่าเด้อ
ม่วน สบายดีเด้อ สบายดีดีพี่น้อง
นั่งถ่านั่งถ่าก่อนแป๊บนึง
นั่งท่านั่งท่า นอนถ่าได้เหมือนนั่งถ่าได้ดูนี่เนาะพี่น้องเอ้ย มาส่งพ่อแขกเขาก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านสวนพี่
เจ๊
แล้วมัดเข่าไปจักพอไอ้น่ะพวกขามพวก เตะคณะเด้อเตะหญ้าเด้อน้องเชอ
เจ๊
เตะหญ้าได้พอจัน
เจ๊นายกันด้วย
พอแขกไม่ได้กินได้พอจันเอ้ย
เจ๊จริงๆได้เจ๊ด้วย
แขกมอยได้
เจ๊บุยได้
เอิญแขกนี่
เจ๊ด้วย
เจ้า
กินดาวเจ๊
น้องเชอเอามาส่งแล้ว
ดูโตตรงแล้ว
หลานเอามาส่งแล้ว
นอนตรงแล้ว
มาเลย
โต
กราบกัน โอ้ย
แม่
โดย
มาเด้อลูกเด้อ
กราบ
เอามาครบเด้อ
มันจะได้ครบก้นดิน กระโตกบินพี่น้องเลย
จะตกบิน
มื้อนี้ <laughs> พอแขกได้กินกระโตกบินเนาะดิน
งาตกบิน
อึ๊บ
ตกเด้
โดย
ไป
ตกเด้ตกเด้
ไปทางไหนล่ะ
ทางในเลยเออดูหันเชอะ
โอ้ย
เจ๊เลย
ดิทางกงม่วงพ่อ ทางกงม่วงพ่อได้พ่อ
ไปเปิดประตูนะแม่
มัดเข่าแล้วป่ะเบิ่งดู
ไปไปพุ่นบ่
คุณเด้อทางกงม่วงพ่อ โอ้ยใช้เอิญแม่อยู่ใช้
เจ๊เลย
<laughs> ลานก็เอิญเนี่ย ใช่ ทางพี่
เอา
อยู่พี่ ป้าอยู่ห้องม่วงพี่เด้อ
ม่วงจะเป็นยัง
อืมมันเย็นโอ้ตต
เอาเอามาดู
มาเด้อ เราก็เอิญทีมงานเราคือกันพี่น้องเลย สามคนบ่ทีมงานน่ะ
จ้าจ้าสบายดี
โดยสบายดีดู
เจ๊เลย
เอาเกิบนะเอาเกิบโดยสบายดีค่ะค่ะเจ้า
โอ้
เอ้ยลานมาส่ง เกิบหน่อยพี่พี่พี่ อ่า เอิญมาเด้อทีมงานเพิ่นมีจักคนสามบ่
ลงก็ถึงเวลาแท้แต่ว่า เนาะหากมา
เอา
ทีมงานนี่ฮะทีมงานนี่หากหากมาให้จะกินคือกันได้พี่น้อง
หากนมาประตูนี่วะ อ่าใส่งานรอบบ่ายเด้อเสยเด้อ
เอ้ย
งานจบร้อยอัน
งานจบลอยทีมงานทีมงานจบลอยตอนเที่ยง
ทีมงานจบเลย เบิ่งเอาเปิดลิ้นนะ
โอ้เธอ กินข้าวเลย กินเลย
กินแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เรียบร้อยได้ได้ชุมจังน่ะ
โอ้
เนี่ยแล้วบอกมึง
ยมาเลยแม่
เรียบร้อยไปแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วมาเพื่อเรียกมาก่อนนี่
บ้านลงวันนี้นะจ๊ะ
เราให้เด้
เอ่อมัดเลยบ่
เอามัดตัวนั้นแล้วมัดวานนี่ยังอยู่ในเบิดขึ้นมากินน้ำผมกินข้าว
มาแล้วลงมา
กินกินใช้ติ๊บเจ้าติ๊บเก่าเจ้าเด้เราบ่ได้ยันใช้ติ๊บได้ไม่ตุ้ยนะเขา
อยู่ไหนผม
กินอันนี้แหละ กินอันนี้เนี่ยข้าวปลาเชฟเนาะ
เขาป่าอีดีเนาะพี่น้องเอ้ย
ปลา
ผมไม่ผมตอบ
อยู่ไม่
ไม่คำตอบอากาศธรรมชาติ
มาเลยแม่
<laughs> ฉันเอิ้นยากเนาะคนงานเพิ่นกับว้าพี่น้องเอ้ย
ลงพวนได้นะ
พอจ้างอยู่ได้เลย
ให้
อ๋อ
เนาะเชอ
มันอะไรนะ
คุ้มคุ้มได้จากคนไปเนาะ
คุ้มได้จ้างมานี่
จากคนงานบ่ยากนี่
นินนินเอิ้นประตูนินนิน เอิ้นประตูนะเอิ้นประตู
นอนลงหันอยู่นอนเถอะ
ประตูเรายังบ่ขึ้นมาเอิ้น
เมื่อเมื่อ
ขึ้นมากินข้าว
เออเอ้ยมากินข้าวเด้อ ข้าวเด้
เมื่อเขามากินแล้วไปว่าขันอย่าง
อ
อาเมนมักสมอพอแล้วมือให้อัน
ทีมงานเพิ่นติ
ทีมงานเพิ่นบัดนี้
แล้วก็
เออคักเลยมาหมอ
พี่น้องเอ้ย
เก็บหลายเลยฮะ
แต่เขาไปมันนั่นแต่ไปมันนั่นไปลงหันเบิดบ่มันนั่นก็ฮะ
อืม
พอแล้วฮะ
ไปเจ็บไปซ้ำมากินน่ะ
โดยไปไปกินบ่แค่กินเด้อแก๊กเด้อ
เออไปไป
เด้อจังมารับกระโตกเนาะดิเนาะ
เออได้จะมา
ไปดูปะเอาไหม
พี่น้องเอ้ย
กันเด้อ
เออ
เอาลูกไป
โดย
โอ้
กินอยู่ห่มม่วงเย็นๆพี่น้องเลย
มองอากาศธรรมชาติเอาเลย
โดยธรรมชาติคัก อืม สองคนเนาะ เดี๋ยวอีกคนหนึ่งคนงานแล้วพี่น้องเลย
นี่เนี่ยแม่นอยู่บ่มักมักสมอ
อันแนวสั้นเอาก็ได้อยู่หรือว่ามันชงสิบ่นั่นแท้ หมักสมอพ่ออุ้มมานะ <laughs> เออเพราะว่าเพิ่นยางซ่าแล้วฮอนเด็ด โทรหาเรา เราบ่รับผู้แขกนึกว่าเราท่านได้ขึ้นมานะพี่น้องเลย พอดีเลย ย่อปลาขาวมาให้เราดด เราขึ้นมาพอดี อืมพอดีเนี่ยเอื้อยเกษาเพิ่นอยากได้บังข้าวหลามพี่น้องเลยเนาะ ตอนเมื่อพระจันทร์บอกให้เราขึ้นมาเอาเด้อ
เดี๋ยวจะที่นี่บ่มี
มีนะเห็นบ่ บังข้าวหลามพี่น้องเลย จ้าครบคนแล้วยังเกิด
โอ้โอ้โอ้
นี่ได้พอไม่
สิถึงบ่ เอาโยมถ่ายรูปอ่ะ
พ่อจะขึ้นบ่ สิกินกะ
ไม่สิไปขึ้นได้ขึ้นไปได้เลย
<laughs> เห็นว่าอยู่ไอ้สิขึ้นกกเข็มหม้อพี่น้องเลยยืนถ่ายดอกยืนชม อืม กะบ่มาดอก
หาไม่เซ็น
นี่เด้น่ะเพาะถึงหัวเจ้าน่ะ อ๋อ
อ่าตก
นี่เอาไม้หัวอันพ่อ ถึงอยู่ดอก นี่น่ะ มันดนก็มีพี่น้องเลย แจ่วปลาเด็กแซ่บๆเนาะ เป็นยัง เป็นใจยักษ์ เป็นใจบ่ เอ้า เอ้า เอ้าเฮงบอกเฮงคือนี่ป้าดุงเอ้ย เดี๋ยวมันจะมาอีกนะจะมาอีกเนี่ยอืมว่าไง มาเกี่ยวข้าวน้ำตุ้ยบ่ดุมานี่ฮะ บ่ มาเกี่ยวข้าวน้ำตุ้ยบ่มานี่ มือนะไปเกี่ยวข้าวหน้าป้าบ่ มือไปเกี่ยวข้าวหน้าป้าแล้วมือเนาะ
ลงเลย
ฮะลงบ่ลงบ่ หนึ่งสองสามอ่ะนับวันทุกที เอา
ที่
ดูที่ปอไปโอ้เอาไหม นับไหม นับไหม ใช้พอจันจะไม่เสียใช้เองคือหึงฮะ ได้มากเนาะ
นี่นี่นี่
เอออู้เมนควบน้องเชอ โอ้เก่งแท้นี่ ลุกขึ้นมา นับไหมนับไหม
สองสาม
นับวัน นับไหมวันทูที่
ที่จบ
ฮึบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม
ดูที่ปอไป
หอดแต่ไฟนะ มายังมันนี่ โอ้นับกับหอดแต่โฟไฟชิก
ดูที่ปอไป
<laughs> มันยังคือไอแห่ๆอยู่ วันทูที่โฟไฟโอ้
ไป ที่จบ
พ่อจันไม่เสียมาเลยดิ มาไว้พ่อจัน ห่านจะครบก้นแล้ว
นั่นจะปวดตา
อย่ามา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 คนเด็ดเออ
ที่
นับ
กูตั้ม
จู้ทำ ระวังเด้อถือหัวลูกเด้อ ฮะ เออมาเออ ถือหัวดินเด้อดิน อือ อือว้าว คุณ ลงตรงไงตรงหน้าพุ่น
ตรง
เห็นนะพอมามองใกล้ๆนะ เนี่ย อุ้ย ถือหัวดิน อ่ะบ่เห็นนะ ถือหัวดินเด้อ บ่ต้องมาลูกนะบ่ต้องมาฮอนแดดลูกไปไปยามน้ำพอไป อืม จะให้เพิ่นกินหลายบ่ได้เด้ต้องเสียเมื่อบ่ได้เด้นอนดี
โมตุกงยินได้
เอาสมอยไป
ตรงยินได้
เออถือหัวดินได้ <laughs> ดูก็ว่าถือหัวดินได้ อุ้ยหลายแท้นี่
เพื่อจัน
เอาเก็บเอาลูก
พอละพอละพอละ
โดยกินแล้วกินแล้ว อ่าโดยเอา นี่เด้อส้มเด้อมาเพิ่มอีก เอาแตงแก้วมาให้เพิ่นอีกนี่เด้อ
สมมาสมอ เออเดี๋ยวเอา
เออใครอยากก็กินเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าโต มะขาม มีแต่ไอ้สมบัติเพิ่นกินผู้เดียว เนาะ
เออกินแล้วค่อยนั่น
กินส้มเก่งเพิ่นนี่
ขนาดแล้ว
อ่าโธ่
ว่าหมู่กินหมดก่อนหมู่กินอิ่มก่อนแล้ว
เออเอาลากท่ายซื่อๆเนาะ
เออเอามาทำหลาย
อ้ายกินน้ำหลัง
เออ เห็นได้อิ่มอยู่บ่ข้าวน้ำซับปลาพอกินอยู่เนาะ
แซ่บนัวแซ่บ
อิ่ม อิ่มอิ่มแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมแซ่บนัว
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> เอ
แซ่บหมดทุกคนแซ่บหมด
อ
โดยแซ่บ
สามบอลเลย
ปา
สามบอลแซ่บมากเลย
โต แต่เบิดทั้งสามบอลเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
แซ่บบอนสามบอนแล้ววะ
ว่าเวียงจันทน์เด็ดหน่อยก็ว่าเวียงจันทน์เป็น
อื
สามบอนสี่บอนบ่
ม สำหรับอ้ายอันว่า
เออแซ่บเลยสามบอลเบาลี่เบาเส้นน้อยเบาจันแซ่บ
อืม
เพิ่นนี่ก็มาจากอันหยังเกาะท่าแขกคุณบ่เจ้าน่ะ
หมด อันนั้นลงน้ำทา
บ้านเกิดบ่
บ้านเกิด
เวียงจันทน์ได้หนึ่งไง
กำแพงนคร
ใกล้
กำแพงนครพู
โดย
มาไกลเด้นี่พี่น้องเอ้ยเราเนี่ย
ใกล้ใกล้เด็ด
แม่นไอ้สมบัติเพิ่นนี่
เออเอ้ามาไปยังนะ
อยู่ในสายสิขา
<laughs> ผู้
บอนนั่น้
โอ
บอนบาวจัน เป็น ถ่ายคลิปมันเอาบรรยากาศตัว
อืม
อนุอันนี้
โอ้อยู่พุ่นเลยบ้านเจ้า
อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ชัย
อ่
โดย
อื
าโตใส่พี่น้องเลย
ม
แปลกว่าเอาเมียไปเลยลูกเลยแล้วก็กังวล
<laughs> เออบ่ได้ลูกเลยเนาะ
บ่
บ่ได้กินยาคงยาคุ้มบ่
บ่
เออเป็นเมฆกระแรงแล้วสาเอื้อเกษาเจ้าเนาะ
โดย
ใช่ว่าเราเอาหลานมาอยู่นำ
เออเมื่อแล้วเนาะ
ไปแล้วบ่เมื่อแล้วบ่
เป็นเมื่อแล้วบ่
มาแล้ว มาอยู่ตอนเฮาตอนอ้ายบวชหัน
อืม
อืมมาอยู่เป็นหมู่
ก็บ่มีผู้ใด
เอื้อยเกษาเพิ่นอยู่ซื่อ
อืม
แม่นบ่มีผู้ใดขับรถให้เอ้ย
โดย
นะ
เมื่อแล้วบัดนี้เนาะ
มาแล้ว
เมื่อแล้วอยู่สองเสาคือเก่า
โดย
อืม <laughs> ไปหารับจ้าง
แต่อยากได้ลูกอยู่เนาะอยากได้อยู่บ่ลูกนี่
อยากได้เลยอยากได้
โดย
เฮ็ดได้ซะมันบ่มีเนาะ
สิ่งที่ได้ที่สุดก็คือรถจักรนั่นแหละเนาะพ่อ
ลูกติ
รถจักรเราจะ
แม่พี่น้องเอ้ย
รถจักรเอาว่าได้ลูกนะ
ได้รถจักร โอ
เอ้อ
ยพี่น้องเอ้ย
รถจักรอยู่เพราะว่า
โว้ย พอได้ซ่อนเมียไปหันไปนี่ติ
เวลา แม่นเวลาเราไปเวียกไปงานนั่นนะ
อื ม
อืม
แม่นพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าจักหน่อยก็ฟืนนั่นฟืนก็สิหมดแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นก็ห้ามเด้อบัดนี้เนาะ
โดย
แม่นเพิ่นก็มีเขตห่วงห้าม
อืมขอทานคือเก่ากับไรเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเขาก็ต้องได้อันเปลี่ยนนั่น
เปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพ
ธุรกิจใหม่ แม่นเปลี่ยนอาชีพใหม่
โดย
พอได้ขี่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
โดย
โอ้อยากได้รถจักรบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ความฝันเพิ่นเนาะเอาเดี๋ยวไปหารับจ้างแล้วเกี่ยวข้าวนี่ก็สิได้ดอกไว้สองคน
โดยโดยโดย
โอ
เนาะ
โดยโดย
สู้้ๆสู้
ย เออ
โดย
ๆโดย
เกี่ยวข้าวกะสักหน่อยก็เบิดคือกันเนาะ
แม่นเด้
โดย
เออจักสิไปหยังบัดยามแลง
ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนี่ก็บางแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทานกับพื้นก็สิเบิดแล้วบัดนี้
โดย
อื
โดย
ม
เนาะ อันทางของจ้างของงานเพิ่นบ่ได้เอาบ่อันเป็นยามเป็นหยังไงนี่บ่มีบ่
มีแหละแต่ว่ามันมีรถไฟ
อืมมันไกลเด้จากบอนทางอ้ายอยู่เนาะ
มันเราต้องได้นั่งรถไปอีกเนาะ
โดย
โดยโดย
ต้องได้ขี่รถไป
เออพี่น้องเอ้ย
เห็นทางอ้ายเพิ่นบอกว่ามื้อก่อนเนาะแล้วเฮือนแล้วซ่านได้สิเข้าเป็นยามว่าซั่นนะ
อืม
บ่มีรถไปบัดนี้
มันมีรถไฟ
แต่รถอันสีแดงขี่ห้างเจ้านั่นเด้ซะ
โดย
มันก็พี่พังหมดแล้ว
เพพังไปแล้ว เอ้
โอ
ย้เนาะ
ยพี่น้องเอ้ยเอาเก็บห้าเก็บสิบเนาะเพื่อ
มันไปการไป
โดย
เพื่อแหละมันฮอดมือมันสิเป็นของเฮาดอกเนาะ
โดย
โดย
คอยสู้ๆเลยพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อื
เออเอฟเก็บออมเอา
ม
โดย
เป็นพักผ่อนพี่น้องนอนเลี้ยงลายยีอันว่ามาหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะเลี้ยงเลี้ยงข้าวเม็ดเม็ดข้าว
<laughs> มาเข้าบ่ เลี้ยงมิดเข้า
เลี้ยงเม็ดข้าวอยู่
ว้าเจ้าเฮ้ยแกสายให้กระเต็กผู้
เออ
ง่องอยู่ผู้แม่นเราฉลบเป็ดแล้วจักว่าแต่
เมื่อย
ว่าแต่ละเมื่อยนอน
อืมอืมอืม
เนาะไปสหายเพิ่นพักผ่อน
เอานอนพักผ่อนก่อนไปหาแนวเย็นๆมาให้กินนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อเบิ่งน้ำเนี้ยเย็นกันเนาะนี่ดิพี่น้องเอ้ยน้ำเย็นป้าโธ่
เนาะ โดย อ่า โดย
เบิ่งเบิ่ง
น้ำเย็นบ่ลูกหืน้ำเย็นบุญบ่
ลุงน้อยบ่กินหวานปานใดเด้อ
นั่น
น้อยลุงน้อยกินเอ็มร้อยเด้อ
โอ
อ่าเนาะเพิ่นเลือกอีเด้พี่น้อง <laughs> เลือกเอ็มลกเอ็มร้อยเด้ออ้าวพอ
้ยกินเอ็มร้อยกินหวานบ่ได้
จะได้หมู่ให้ก็เอาจะ
พอจันเด้อ
อืม
เป็นแล้ว
โดยเดี๋ยวหาแนว ชูกำลังมาเพิ่มซะเนาะ
โดยโดย
อ่าเข้าใจกันอยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยเนาะตากแดดตากใน
ขนมนั่น เพิ่นให้อยู่แต่ละมื้อกินมันก้อนหนึงมาเท่านั้นลุงน้อย
เออพอได้บ่นิ่นหวานเนาะ
เออ เมื่อคืนนี่ก็เพิ่นซื้อกาแฟ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ให้กินกาแฟ
อื
อืม
มื้อเช้าแล้วจะได้กินกะ
ม โดย ไปซะเดี๋ยวทางเฮากะ
เอาให้เพิ่นนอนพักผ่อนแป๊บหนึงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาในอยู่ในกินมาให้เพิ่นก่อน
ให้เพิ่นพักผ่อนก่อนเดี๋ยวสิไปหาในอยู่ในกินมาเพิ่มเนาะ
ในบ้าน
ไปซะน้องเชอไปไปไปหากับอันแนวชูกำลังมาให้ลุงไป
จ้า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 
ไปลงมาลงมาใส่เด้อเกิบมาเด้อ ไป
น้อยเลยเนาะ
โดย น้องเชอคนเดียวนี่แล้ว
คนเดียว
โดย สาวคนเดียวใช่ลูกลูกย่างย่างผ่านป้าไปดิมาพี่มาทางนี้มาทางนี้ ย่างผ่านป้าไปไปสารนอนอยู่ ไปไป
โดย
โอ้พี่น้อยกินอยู่นอนน้ำอันเนี้ยเพิ่นว่ากินอยู่นอนน้ำ <laughs> มาเกี่ยวข้าวรับจ้างได้วันกินอยู่นอนน้ำเลย
มาแต่แสนกินอยู่นอนน้ำ
โดย เต้อนอเชอ อยู่นอนอยู่กระตุบหน่อยเย็นๆเนาะเชอเนาะ ไปเฮาขึ้นทางตุ้ยผู้ปะ เนี่ยน้องเชอเดียวเบิ่งว่ามันยังน้องเชอว่า ไปขึ้นดูปะขึ้นตุ้ยผู้ปะ
บ่เตี้ย
ตัดภาพมาทางครัวคือเก่าแล้วบัดนี้
อืม
เนาะเชอ
เอาหนังแห้งเด้
เห็นอยู่พอแค่กำลังขึ้นมากับทีมงานเรา
อ้าว
สามคนทั้งเบิด
อ้าวมีไผค่ะ
ตู้ขัน
ฮะ
ตู้ขัน
เออตู้จอยนะเรามายังมาดินนี่แหละ
โอ้ย มาดินน้ำแมงเชื่อกับหิวกันได้บัดนี้นะมียังให้กินนี่
เออเออแป้งแป้งให้กินนี่แหละเดี๋ยวนี้นั่น
โดย กินก่อนเด้อจังเมียนกระตุกกระตินเด้อ
อืมแป้งออกมาให้เพิ่นกินนี่แหละ
ของมีแห้งอะไรโดย แผนกแม่ครัวกับม้อยคือกันได้อเนาะเชียวเนาะ อ้าเจ้าพี่น้องเลย
เออเออเออแกไปเออเออดึกดึก
โอ้โอ้พี่น้องเลย
ดึก
หอนยามกินเนี่ยโอ้โอ้โอ้ตัวก่อนนะ <laughs> ก่อนตามพักเขา
ดึก
<laughs> หลักกล่องโฟมเข่ามาเลยพี่น้องเอ้ยพูนว้าเก่งแท้อุ๊บ
เก่ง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 
อุ๊บ โอ้พอเลี้ยงเข่าอยู่ได้นี่
เก่งเก่งเออ
มา ระหว่างทีมงานเพิ่นกินแล้วแล้วเฮาก็กินน้ำลังเนาะมาเด้อพี่น้องเอ้ย กับข้าวเฮาก็สามอย่างเนาะมีแกงกระดูกลาบเป็ดแล้วก็สมพักพี่น้องเอ้ย มามามา หลังจากไปส่งพ่อแขกพร้อมเนาะเฮ้อ อยากเบิ่งชาบ่โอ้ยบ่กินข้าวกันมาสะดุละ
กิน
อืมนั่งถ่ายแม่จักหน่อยเถอะเด้อแม่ถ่ายคลิปแล้วเด้อ
ขาเมเจ้าทั้งหน่อยลูก
เฮ้ยเด้อแบบโอ้ยจะควมแท้
จะเพิ่มได้นี่
ข้าวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยมาเด้
ฟังฟังฟังเมเมว่าเจ้านางขาเมได้ลูกเด้อ
อเนาะ เห็นหายตุ้ยว่ะนะ
เมื่อยได้บัดนี้เมื่อย
ตุ้ยเมื่อยแล้วมาเด้อพ่อไอ้อาบุญมาเด้อกินข้าวนะ
เจ้านางขาเมเจ้าเด้อลูกเด้อ
ขึ้นมาขึ้นมา
ฟังฟังเจ้าไปส่งข่าวพอแค่คุณบ่ลูกบ่
มาเด้อปลาดูกินข้าวรอบบ่ายเด้อเนาะ
อ้าวเฮ้ย
ข้าวเที่ยงเฮานั่นแหละ
ลูกเจ้าข่าวไปส่งพอแค่บ่ลูกบ่
เบิ่งซิมมึงแน่
อ้าวให้แท้ ให้เมได้เมที่ลุงไผ่
อืม จนเย็นบ่านี่เนาะว่าสิชดฮ้อนตุ้ยเอ้ย
เมเมที่อยู่น้ำไผ่ใช่ลูกเอามา
ยังเลย
มา
งัวขี้หูขี้ตาอันเบาจันเพิ่นกะ
ตื่นเช้าแน่พี่น้องเอ้ยตื่นแต่ตีห้าผู้เช้านี่
ตื่นเช้า อืมรีบไปรับผลงานติ
เลย เลยเลยบาทนี่
นางเอ้ยมาเอาแกงไปให้พ่อเจ้าแน่ลูก
เอามีดนะตุ้ย
ไป แนวจกเข่ายกน้ำเพิ่น
มามาพี่น้องเลยจกนี่เลย <laughs> จกนี่เลยอย่าดื้อดุ
มาดีพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า
ทางนี้ก็ใจเศร้าคือกันได้พี่น้อง <laughs> ขึ้นไป
ยังไม่ได้กินเหมือนกันเอ้ย
ไปหาพักหาหญ้าแล้วเราก็ตื่นแต่เช้า
ตื่น
ได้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 
ไม่ตุ้ยปุ้งแต่หาของเช้า
อ่าเลยตุ้ยเอามีดให้เฮาหน่อยอ่ะมา
ตื่นแล้ว
นี่นะมีดตัวนี้เลยตุ้ย
มาพี่น้องลาบเป็ด
ตื่นแต่สามโมงคุณดาว
เนาะเฮ็ดเองแซ่บเอง
ไม่ตุ้ย
เราเก่งแล้วดาว
พวกเนี่ย ทางลูกเคยกับลูกชายแล้วว่าว่าตื่นแต่เช้าแต่เช้าเราเห็นรถเราว่าข่อยตื่นแต่สามโมงพุ่นล่ะตีสามพุ่น
อืม
สามโมงเป็นปูไปปูไปเรา
ไม่ตุ้ยวะ ลาก็พอละ
โอ้เนาะ
พูดพูดน้องเอ้ย
เข่าน้ำจักที่มีผมมีอย่างนั้น
โอ
อืมนั่งอยู่
เรากับ
้
น้องนั่งน้องนั่งน้องนั่งน้อง
เรากับบุรินที่กัน
แจ็คกี้ได้มันนี่บอก
น้องอินอาอินเพิ่นกินได้แล้วบ่
นั่งยังทางหนึ่งหนึ่งเบิดเรา
แจ็คกี้ได้
ทางทีมงานเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
เห็นเติมอยู่ไว้ไว้อิ่มบ่ทุกคนอยู่บ่
นอนง่ายท้องปังงางนะ
<laughs>
อิ่มยังเบื่อ
เบื่อ เบื่อแกงเป็ดบ่จันวะ
เบื่อต้มเป็ด เบื่อต้มเป็ดนอนสู้สุบลาบอยู่
นอนอยู่ใต้ต้นพวกซ้ำซาอยู่ที่นั่นเลย
เนาะ โดย
แบบเครือหญ้าไปเลยนะ
ผีตะเวนอกกลุ่มเลยเนาะ
มักแบบนี้เพิ่นว่ะ
มักอันบรรยากาศ
บ่ต้องนอนตูบนอนตีบเพิ่นว่ะแบบปูสาดนอนแบบ
อันห่มไม้อย่างบ่ อืม
นั่งอยู่ก็
กินลมชมวิวไปเลยนะ
แม่นได้พี่น้องเอ้ยพอดีถึกเลยว่าหน้าบ่จันเพิ่นกะห่มไม้ห่มตอกลายเนาะ
อ่า
ถูกต้องอยู่ดอก แซ่บอยู่บ่
มีต้นไม้ใหญ่ๆพี่น้อง
ที่มือเนาะ
ตัวนั้นทางผมตัวนั้นให้เก่งแน่เนาะผมเลี้ยงตัวน่ะ
แกงเป็ดจนเย็น บองอีกเอ้าเอาบอง
พี่น้องเด้อพี่เขา
โดยเอา
นาละวาน
นานาวานเนาะ
นาว่านได้เนาะวันนี้เนาะวันนี้นายจ้างนะ
นาวานได้
<laughs> ลืมบอกก่อนนะเนาะ
นาวานเนาะกินข้าวกินน้ำอิ่มเลยตินาวานนาวานหนีเมื่อเด้อนะ
คนที่เขากันมากแล้วเดี๋ยวเกี่ยวกับมาเราก็บ่ขอบใจได้เด้อพี่เขา
ติ บ่จ่ายเงิน <laughs> บ่ได้เกี่ยวเราสิไล่เกาะเพิ่น <laughs> เราเชื่อบ่จ่ายเงินแล้ว
ที่มาละวานงามนี้
คือบ่ได้คุยกันไว้แบบนี้นะบ่ได้ค่ะ โดยอาซาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กินข้าวกินน้ำก่อนเด้อฉันปลาลุงเนาะ เตรียมเมียนกระตุกกระตินน้ำตุ้ยเพิ่นในกองอะยะอยู่พุ่น <laughs> เป็นนาทีแล้ววันนี้ตะกี้แล้วเอาหลานนี่วันนี้ปล่อยนาทีแล้วพี่น้องเอ้ยกองกัน
จ้างไปทำระบ้านเลยพี่น้อง
จ้างกับชาวนาบ้านเนาะ ปกติคันเฮาเฮ็ดกินประมาณนี้เนี่ยแม่นนาบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเจ้าของพักพักมา
นั่นแหละ
เอาพักบ่คณะจ้างนี่เอ่อตะกี้กินน้ำเพิ่นเอง วันนี้นั่นซ้ำกินน้ำเฮาบ่ได้พี่น้องเอ้ยกินอยู่นอนน้ำ
อยู่นอนน้ำ
<laughs> โดย
เนาะ นี่เพิ่นว่ากินอยู่นอนน้ำ
งานนี่กินอยู่นอนน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย สาดคนละพื้นอยู่ผู้อยู่หกไม้ผู้ และคันเพิ่นสิกินข้าวแรงน้ำกะ สิเป็นเมนูตำบักหุ่งหน่อไม้แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เพราะว่าเฮามีสำรองไว้แล้ว
เดี๋ยวไม่เด้อไป
เนาะ
โดย
แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง
โดยโดยโดย
หรือว่ารอบบ่ายๆเพิ่น
ได้แล้ว
เด้อ
ลงไปนี่แหละ ลาบเป็ดกับแกงเป็ดเฮาจบเท่านี้
นะ
โอเคสามพี่น้องเอาอินอิ่มนะ
อิ่มแล้ว
กินน้ำอะไรแล้ว
โดยไปจ้ะ
อยากสดร้อนๆ
กันเนาะ
เพิ่นอยากกินได้พี่น้องแต่เพิ่นกินบ่ได้นะ
เด้เนาะ
อารัมอยู่ช่วงนี้หน่อย
ย่าน ผิดกรรมเพิ่นโดย
แซ่บเลย
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอ้าอายินกินบ่ได้ว่างว่าแซ่บบัด
เนาะแห้งว่าสิข่อยอีกได้
<laughs> พอตีได้เลยเชียวแล้ว
อืม
ไปแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะไปกินข้าวกินน้ำก่อนสบายดีบัดสุขสุขคนเด้อโดย
แล้วก็
โดยโดยผูกฟังนะ บายบายเชอ บายบายนะ ผู้ชมนะเพิ่นจึงนอนไปโดดนะหายไอ้แจ็คนั่น ง่ายบอลเพิ่นสิผูกอู้ดิ ไปแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อบัดสุขสุขคนเนาะ
อืม